ประเภทของฝ้านะคะ ต้องบอกเลยเลยว่าหลายๆคนเนี่ยมีปัญหาฝ้า แต่ว่าฝ้าแต่ละคนที่เป็นเนี่ยก็มีไม่เหมือนกันนะคะ วันนี้เนี่ยจะมาเล่าให้ฟังถึงปัญหาหรือว่าประเภทของฝ้านะคะ ว่าฝ้าเนี่ยมีกี่ประเภท แล้วเราจะรู้ได้ยังไงนะคะ ว่าเราเป็นฝ้าประเภทไหนไปดูกันค่ะ หนึ่งนะคะ เป็นฝ้าที่ตอนนี้ต้องบอกว่าได้รับความนิยมสูงสุดในประเทศไทยเลยนะคะ นั่นก็คือฝ้าเลือดนั่นเองค่ะ ฝ้าเลือดเนี่ยนะคะ เกิดมาจากการที่บางคนนะคะมีเรื่องของการไหลเวียนของเลือดที่ไม่ดีนะคะ รวมไปจนถึงบางคนเนี่ยอยู่ในที่ที่มีอุณหภูมินะคะ ที่ค่อนข้างร้อนระอุแล้วก็อบนะคะ หรือว่าใช้ชีวิตประจำวันนะคะ ที่มีผลกระทบกับการที่จะต้องถูกรังสี ยู วี เนี่ยเป็นระยะเวลานานนะคะ ฝ้าเลือดนะคะ แบ่งเป็นสองระยะด้วยกันนะคะ ก็คือระยะเริ่มต้นเนี่ยตัวของฝ้านะคะ จะเป็นลักษณะที่เรียกได้ว่าเป็นสีชมพูอ่อนเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ของบางคนเนี่ยก็เราก็จะเห็นว่าเป็นเหมือนกับเส้นแดงๆนะคะ เส้นแตกตรงนี้เนี่ยเป็นลักษณะของเส้นเลือดฝอยแตกนะคะ แล้วก็ชั้นผิวเนี่ยไม่แข็งแรงนะคะ ไม่สามารถเก็บกักเลือดไว้ได้นะคะ เลือดมันก็เลยซึมออกมาอยู่ใต้ชั้นผิว ทำให้ดูลักษณะเป็นเหมือนว่าเราเนี่ยมีผิวนะคะที่มีเลือดฝาดนะคะ หลายๆคนจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมผิวเราเป็นสีชมพูดูน่ารักจัง แต่บอกได้เลยว่าถ้าเราปล่อยไว้นะคะ ให้มันนานขึ้นเนี่ยก็จะพัฒนากลายไปเป็นฝ้าเลือดที่เป็นระยะรุนแรงนะคะ ก็คือว่าฝ้าเลือดตรงนี้จะพัฒนากลายเป็นสีดำนะคะ สีม่วงแล้วก็สีดำคล้ำในที่สุด แล้วก็รักษาค่อนข้างยาก ส่วนใหญ่ฝ้าเลือดเนี่ยจะมักจะเกิดจากนะคะ ฮอร์โมนในร่างกายนะคะ แล้วก็เรื่องของเลือดลมนะคะที่มีความแปรปรวนนะคะ มักจะเกิดขึ้นในผู้หญิงมากกว่าผู้ชายนะคะ วิธีการในการรักษาฝ้าเลือดนะคะ ก็มีหลากหลายรูปแบบเช่นกันค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่นะคะ เขาก็จะแนะนำว่าควรจะทำการปรับสมดุลนะคะ ในเลือดให้ดีขึ้น ก็จริงๆแล้วเนี่ยหลายคนก็ใช้วิธีในการรับประทานยาจีนนะคะ แต่ว่าบางคนบอกว่าเอ้ยการรับประทานยาจีนเนี่ยค่อนข้างยุ่งยากในการหาซื้อนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือรับประทานยากด้วย ก็จริงๆแล้วเนี่ยสามารถรักษาฝ้าเลือดได้ง่ายๆนะคะ โดยการทานพวกอาหารเสริมหรือว่าวิตามินบำรุงผิวนะคะ ที่มีส่วนผสมหรือสารสกัดนะคะ จากยาจีนเช่นตังกุยก็ได้ค่ะ ก็จะช่วยให้การรักษาฝ้าเลือดของคุณดีขึ้น แล้วก็ไม่เกิดขึ้นซ้ำอีกค่ะ ฝ้าชนิดที่สองนะคะ ก็เป็นฝ้าที่เรียกว่าฝ้าตื้นนะคะ ลักษณะของฝ้าตื้นก็คือว่าเป็นฝ้าที่เกิดขึ้นไม่นานนะคะ มีลักษณะเป็นวงแผ่นนะคะ ไม่กว้างมาก แล้วก็อยู่บนผิวชั้นนอกนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นสังเกตได้ง่ายก็คือว่าเป็นฝ้าที่อยู่บนผิวชั้นบนสุด แล้วก็ลักษณะของปื้นฝ้าเนี่ยไม่เข้มมาก เป็นสีน้ำตาลอ่อน ฝ้าตื้นเนี่ยสามารถรักษาให้หายได้ง่าย แล้วก็ใช้ระยะเวลาในการรักษาเนี่ยได้รวดเร็วที่สุดนะคะ สำหรับใครที่สังเกตเห็นตัวเองแล้วว่าเริ่มเป็นวงฝ้าอ่อนๆแล้วเนี่ยให้คุณนะคะรีบหาวิธีจัดการรักษาฝ้าก่อนที่จะพัฒนาไปเป็นฝ้าลึกต่อไปค่ะ ฝ้าแบบที่สามนะคะก็คือฝ้าลึกค่ะ ก็อย่างที่บอกไปแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณปล่อยให้ฝ้าของคุณนะคะ ที่เคยเป็นฝ้าตื้นเนี่ยแล้วไม่รักษา มันจะทำการพัฒนามากลายเป็นฝ้าลึก ลักษณะของฝ้าลึกนะคะ ให้ดูง่ายๆก็คือว่าปื้นฝ้าเนี่ยจะมีการขยายใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วก็มีขอบของฝ้าเนี่ยที่ค่อนข้างชัดเจน สีของฝ้านะคะ ก็จะมีลักษณะตั้งแต่สีเทานะคะ สีม่วง ไปจนถึงสีแดงเข้ม แล้วก็อาจจะพัฒนาเป็นสีดำได้คนที่เป็นฝ้าลึกนะคะ หรือว่าเป็นฝ้ากึ่งถาวรตรงนี้เนี่ยจะมีการรักษาที่ค่อนข้างยากกว่า ใช้ระยะเวลาในการรักษาที่นานกว่านะคะ แล้วก็วิธีการในการรักษาเนี่ยค่อนข้างที่จะอันตรายมากกว่าสำหรับหลายๆคนที่เนมเคยเห็นว่าเขาเลือกที่จะใช้วิธีการในการใช้ครีมลอกหน้า หรือว่าเป็นการใช้ครีมกลุ่มพวกกัดผิวขาว เช่นพวกไฮโดรควิโนนเนี่ยเอามาใช้ในการลอกหน้านะคะ เพื่อให้ฝ้าหายตอนแรกที่ใช้เนี่ยอาจจะดูดีขึ้น ฝ้าอาจจะดูจางลง แต่นั่นเป็นการรักษาที่ผิดวิธีมากๆ เพราะว่าจะทำให้ผิวหน้าโดยภาพรวมเนี่ยมันบางลง และยิ่งเวลาโดนแดดปุ๊บ ผิวของคุณก็จะยิ่งเป็นฝ้าอย่างหนัก และจะยิ่งเป็นฝ้าที่ลึกขึ้น เข้มขึ้นนะคะ และฝ้าชนิดต่อไปนะคะ ก็จะเป็นฝ้าแดดค่ะ ฝ้าแดดเนี่ยเกิดจากรังสี ยู วี นะคะ ที่ทำปฏิกิริยาแผดเผากับผิวหน้านะคะ และผิวหน้าเนี่ยกระตุ้นการสร้างเม็ดสีเมลานินส่วนเกินเนี่ยขึ้นมา ซึ่งฝ้าแดดเนี่ยมักจะเป็นบริเวณโหนกแก้มนะคะ พวกเนินที่มันสูงกว่าผิวส่วนอื่นของใบหน้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าผากเอง โหนกแก้มเอง หรือว่าสันจมูกนั่นเองนะคะ ฝ้าแดดนี้เนี่ยก็ต้องบอกได้เลยว่ามันมีโอกาสที่จะพัฒนานะคะ ไปกลายเป็นฝ้าลึกในที่สุด ลักษณะของฝ้าแดดนะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นปื้นสีน้ำตาลนะคะ อ่อนหรือเข้มแล้วแต่ระยะเวลาในการเป็นนะคะ แล้วก็มีลักษณะของวงขอบของฝ้าเนี่ยที่ค่อนข้างที่จะชัดมากเหมือนกัน เนมก็แนะนำได้เลยว่าใครที่มีปัญหาเรื่องการเป็นฝ้าแดดเนี่ย คุณควรจะต้องรีบป้องกันอย่างเร่งด่วนโดยการใช้นะคะ ครีมกันแดดที่มีค่า เอส พี เอฟ นะคะ ไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ นะคะ แล้วก็ควรจะต้องมี เอส พี เอฟ ที่ป้องกันได้ทั้งรังสี ยู วี เอ ยู วี บี และ ยู วี ซี ค่ะ สุดท้ายนะคะ ฝ้าชนิดที่ห้าได้แก่ฝ้าฮอร์โมนค่ะ ซึ่งฝ้าฮอร์โมนนี้เนี่ยก็มักจะเกิดขึ้นนะคะ กับผู้หญิงที่มีการตั้งครรภ์นะคะ หรือว่าคนที่มีในเรื่องของระบบฮอร์โมนแปรปรวนนะคะ ฝ้าฮอร์โมนก็จะเป็นในลักษณะที่เรียกได้ว่าไม่เข้มมากนะคะ แต่ว่ารักษาค่อนข้างยาก เพราะว่ามันอยู่ในผิวระดับผิวหนังชั้นกลางนะคะ การรักษาเนี่ยก็จะยากกว่าฝ้าตื้น แต่ข้อดีก็คือว่าโอกาสที่ฝ้าจะกลับมาเป็นใหม่เนี่ยเป็นได้น้อยถ้าหากว่าฮอร์โมนของเขาเนี่ยในช่วงนั้นเนี่ยมันหมดไปหรือว่ามันจางหายไปนะคะ แต่หลายๆคนก็มักจะบอกมาว่าเนี่ยตั้งแต่ตั้งครรภ์มาปุ๊บแล้วเป็นฝ้าฮอร์โมน ตั้งแต่นั้นมาพอคลอดปุ๊บฮอร์โมนก็ยังสวิง หรือบางทีคลอดเสร็จเรียบร้อย ฮอร์โมนก็ไม่กลับมานะคะ ฝ้าก็ยังคงเป็นอยู่อย่างนั้น เนมขอสรุปตามนี้นะคะว่าไม่ว่าคุณจะเป็นฝ้าชนิดไหนนะคะ เป็นฝ้าประเภทไหนก็ตาม เมื่อไรก็ตามที่คุณนะคะ เป็นขอให้แนะนำว่ารีบรักษาตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ อย่ารอให้ฝ้าเนี่ยหรือว่าเม็ดสีเมลานินเนี้ยมันทำการผลิตแล้วก็กินชั้นผิวหนังไปเรื่อยๆ เพราะอย่างที่เนมบอกคุณไปแล้วว่าถ้ายิ่งคุณปล่อยไว้นานนะคะ ฝ้าก็จะรักษาได้ยากขึ้น การรักษาก็ต้องนานขึ้นนะคะ แล้วก็วิธีการรักษาฝ้าทุกวันนี้เนี่ยมีค่อนข้างเยอะมาก ก็อยากจะฝากให้ใช้วิจารณญาณในการเลือกนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่มารักษาฝ้า ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทาครีมเองก็ดีนะคะ หรือว่าเป็นการเลเซอร์ หรือว่ารับประทานอาหารเสริมที่ช่วยในในเรื่องของการลดเลือนฝ้านะคะ ก็อยากที่จะให้เลือกนะคะ ดูว่าสารสกัดนั้นเนี่ยมีส่วนผสมของธรรมชาตินะคะ ไม่เน้นสารสกัดที่ทำมาจากเคมี แล้วก็ไม่ควรที่จะใช้เลเซอร์ในการรักษาฝ้า เพราะว่ายิ่งคุณไปเลเซอร์เนี่ยหน้าของคุณก็จะยิ่งบางลง ฝ้าก็จะยิ่งเป็นง่ายมากขึ้น เห็นชัดมากขึ้นนะคะ รวมไปจนถึงพวกครีมต่างๆนะคะ ที่มีส่วนประกอบของสารฟอกผิว หรือที่เรียกว่าสารไฮโดรควิโนนนะคะ บางยี่ห้ออาจจะมีการผสมโซดาไฟ ลงไปด้วย ไม่ต้องตกใจนะคะ คุณฟังไม่ผิดโซดาไฟที่เราใช้ล้างท่อนะคะ เวลาท่อตันนั่นแหละ จรรยาบรรณของผู้ผลิตหรือเจ้าของแบรนด์บางท่านเนี่ยก็อยากจะฝากไว้เหมือนกันว่าอยากให้เวลาเราผลิตสินค้าออกมาแล้วเนี่ยให้เน้นในเรื่องของความปลอดภัยของผู้บริโภคเป็นหลักนะคะ เพราะว่าคนที่เป็นฝ้าเนี่ยเขาน่าเห็นใจมากๆ หลายๆคนอยากหายจากฝ้า แล้วก็พยายามมองหาผลิตภัณฑ์ที่ช่วยรักษาฝ้าให้หายได้จริง แล้วก็ต้องการที่จะเห็นผลเพื่อที่จะกลับมามีชีวิตใหม่นะคะ มีความมั่นใจใหม่อีกครั้ง ฝากไว้สุดท้ายนี้ก็คือเครื่องสำอางก็เช่นกัน สาวๆหลายคนนะคะ ชอบแต่งหน้าจัดต้องระวังนะคะ การเกิดฝ้าจากเครื่องสำอางที่มีส่วนผสมของสารเคมีด้วยนะคะ จริงๆเนี่ยอยากจะบอกว่าเราทุกวันนี้นะคะ เรามีทางเลือกเราสามารถที่จะเลือกใช้เครื่องสำอางที่เป็นออร์แกนิกนะคะ เพื่อลดแล้วก็ป้องกันการเกิดฝ้าขึ้นมาได้นะคะ วันนี้อยากจะฝากไว้เท่านี้นะคะสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องฝ้าหรืออะไรก็ตามนะคะ สามารถที่จะ inbox นะคะ หรือว่าส่งข้อความเข้ามาพูดคุยปรึกษากันเองได้นะคะ ก็ยินดีที่จะให้คำแนะนำอย่างถูกต้องแล้วก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับคนที่รักษาฝ้าอยู่นะคะ ก็ขอให้ฝ้าของคุณนะคะ หายไวๆ แล้วก็เจอผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัย แล้วก็ช่วยให้คุณเนี่ยหายได้จริงเพื่อที่เราจะได้มีชีวิตใหม่ที่สดใสกว่าเดิมค่ะ ด้วยความที่ปัจจุบันนี้เนี่ยคนมีปัญหาฝ้าเยอะมากนะคะ ไม่ว่าจะเริ่มเป็นตั้งแต่วัยอายุ สามสิบ ขึ้นไปจนถึงอายุ ห้าสิบห้าหกสิบ ปีเลยเนี่ย จากผลการสำรวจนะคะ ผู้หญิงไทยเป็นฝ้าเนี่ยต้องบอกได้เลยว่าประมาณร้อยละ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ที่มีปัญหาเรื่องของฝ้าแล้วก็กระ ดังนั้นนะคะ เนมมองว่ามันเป็นโอกาสในการขายให้กับนางฟ้า Aphrodite ของเนมทุกคนเลย ถ้าหากว่าคุณนะคะมีผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในเรื่องของการรักษาฝ้าให้กับลูกค้าได้จริง ไม่ว่าจะเป็นตัวของ Aphrodite Freya ก็ดีนะคะ หรือว่าครีม Super White ก็ดี หรือว่าเป็นสบู่คิวปิดเนี่ยกลุ่มผลิตภัณฑ์เหล่านี้นะคะ ช่วยในเรื่องของการรักษาฝ้าเนี่ยให้ได้เห็นผลลัพธ์จริง รวดเร็วแล้วก็ปลอดภัยที่สำคัญนะคะ บอกได้เลยว่าเนมกล้าการันตีว่าลูกค้าเนี่ยจะกลับมาซื้อซ้ำอย่างแน่นอน และนี่ก็คือเป็นโอกาสทางการขายอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่จะช่วยให้คุณเนี่ยมีรายได้อย่างเป็นกอบเป็นกำนะคะ แล้วก็เป็นรายได้ที่ยั่งยืนและก็เติบโตในระยะยาว เพราะสินค้าที่ดีนะคะ จะช่วยให้ลูกค้าเนี่ยทำการใช้ซื้อซ้ำและก็บอกต่อให้กับคุณอีกด้วยค่ะ ท้ายนี้นะคะก็อยากที่จะเสริมความมั่นใจให้กับตัวแทนทุกคนนะคะ ว่ารับรองว่าผลิตภัณฑ์ทุกตัวของ Aphrodite ของเราเนี่ยรับรองว่าขายได้ขายดี แล้วก็ยอดขายปังอย่างแน่นอนค่ะ